สวัสดีค่ะ อุ้ยมีคนบอกว่าให้เปลี่ยนคำพูดตอนเกริ่นนำว่าห้ามบอกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่สวัสดีเพื่อนๆแล้วจะสวัสดีใครเนาะ เพราะว่าเพื่อนก็เป็นคนที่ follow Socialcam แยม วันนี้นะคะ พามันที่นี่ค่ะ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำลำตะคอง แล้วเราขึ้นมาที่กังหันลม อันนี้นะคะ เพื่อนร่วมทริปนะคะ คุณหารุณศรี กังหันลมอยู่นู่น โอ้ยไม่ได้แดดแรงมากเลย เพราะว่าตอนเนี้ยมันใกล้ใกล้จะพระอาทิตย์ตกดินเห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ไหม เฮ้ย แดดนี่ได้เรื่องจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยมันใกล้จะแบบใกล้จะมืดละ เราขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่ อ่ากังหันลม ตรงนี้จะเป็นของการไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารกันที่สวนเมืองพรนะคะ วันนี้ออกมานอกกรุงเทพนิดนึง เบื่อเบื่อ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับไปเรียนแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยู่ที่สวนเมืองพรและแสงพอ เดี๋ยวจะถ่ายที่สวนเมืองพรมาให้ดูนะคะ บ๊ายบาย